อย่ามาบิวเริ่มได้ครับทำไมมันเงียบอะตื่นอะตอบผิดไปเลยข้อเนี้ยน้าทำหลงนี่ไม่าโหลดไหม อ้ีมันโดเหรอเมื่อกี้กระทำอะไรอ่ะอุ้ยไม่เอามาวะตกิท้ายวะอุ้ยอะไรอ่ะบ้าวโอ้โหน้องตกใจหมดเดี๋ยวดิมาขยับได้ยังไงอ่ะมาขยับได้ต้องไม่ละกลัวไม่มีชีวิตไหม มันคืออะไรอ่ะ,ม,อะ,อะ,อะมันคืออะไรหรอมันเป็นสิ่งไม่มีชีวิตนะไม่มีมจำดีสิไม่เอาอไม่เอาอะแต่จะได้ไม่คำตอบในใจแล้วสิอย่างนี้มันเหมือนผ้ากำมะหยีอ่อะแต่ว่ามันไม่ใช่หรอกไม่เห็นโดนเลย ใครกดจะตีมือแตกเลยใครเอ๊ะเอ๊ะไม่ได้แดกเหรอมะม,ม่วงมะม่วงดิ้นอ่ะมะม่วงไม่ดิ้นนะขาหมูมันเป็นฟองน้ำจุ๊บปะไม่นจุ๊บก็เป็นไรครับหวัหวหวัขยับได้เมื่อกี้ดิ้นแรงมากเลยครับถ้าตกใจให้มันสนุกสนานไปกันนะครับไม,ไม่ได้ตกใจจริงนะอ่ะแกล้งแกล้งแกล้งตกใจ เป็นที่คาดผมอะที่หูมันขยับได้ต,ตกรอยกบเป็นคำตอบที่มไม่อยากฟังว่าถูกเลยอะถูกต้องจะที่ไหนเล่าไม่ใจพีทก็ไวเนี่ยหยุดเลยไม่ให้คืนเล่าคนนี้นะคนอื่นนี่น่าจะน่าจะกลัวย,ยู่นะมันขยับได้นะมันเหมือนแบบเหมือนหมาเลยอย่างที่มันขยับได้ ตอนแรกอะรึกว่าเป็นตัวอะไรที่มันดินได้ใช่ป่ะแต่พอพอสัมผัสไปนิดนึงมันไม่ใช่ก็เลยก็เลยกรซะก็เลยสายจะสายกรมเลยสายกรมกำให้มันรู้ไปเลยที่กูงูมาในี่มึง่กูก็ตายไปแล้วแหละทั้งงูมากูโดนฉกตายแล้วไม่กูตายงูมึงก็ตายสองอย่างแล้วงูมา